มาค่ะ มากินส้มตำด้วยกัน มากินส้มตำ มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ มาเฝ้าร้าน นี่ ตำป่า บ่แม่นส้มตำ ตำป่า โอ้ย เรียกแต่ส้มตำ อันนี้ตำป่าจ้ะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วจ้ะ เป็นเวลา 10 โมง บ่ทันกินข้าวเช้าเลย กินเที่ยงกับเช้านำกันโลด ท้องว่างๆ กินตำป่า มันจะเป็นยังไง มาลองดู ฮู้แค่ว่าแซ่บ จ้วดๆ แซ่บหลาย ยั่วๆ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เสียดาย เอาให้หมด <laughs> แซ่บ อันนี้เป็นส้มตำร้านป้าส่วยนะคะ ป้าส่วยข้างบ้าน สามารถมาอุดหนุนได้เด้อจ้า พิกัดร้านบ้านสิงไคค่ะ ข้างบ้านหล้าเอง มีหลายเมนูเลย ตำป่าได้เยอะด้วย ว้าย ปู กินส้มตำตำป่าทุกมื้อเลยนะคะ มื้อคืนก็กิน มื้อวานก็กิน ก็คือกินอยู่บ้าน ตำกินเองอยู่เฮือนนำ แล้วก็บางเทื่อก็ไปซื้อกิน โดนๆ ก็ไปซื้อกิน อร่อย ไผมักรสชาติแบบใดก็บอกเพิ่นได้นะ หมูยอ แซ่บ แซ่บ หอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หน่อไม้ ถั่ว ถั่วลิสง บ้านหล้าเอิ้นถั่วดิน ถั่วดิน ถั่วงอก กุ้งแห้งก็มีเด้อจ้ะ กุ้งแห้ง ถ้าผู้ใดอยากได้แบบใส่กุ้งก็สั่งเพิ่นได้ กุ้งแบบเป็นโตไหมคะ ผักดอง อร่อย